พระนามเต็มของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก คือ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ เอกอัครมหาบุรุษบรมนาราธิราช พินิจประชานาถมหาสมมุติวงศ์ อดิศัยพงศวิมลรัตนะ วรขติยราชนิกโรม จาตุรันตบรมมหาจักรพรรดิราชสังกาศ อุภโตสุชาติสังสุทธคราหณี จักรีบรมนาถ จุลาลงกรณราชวรางกูล บรมมกุฎนเรนทรสูรสันตติวงศ์วิสิทธิ์ สุสาธิตบุรพาธิการ อดุลยกฤษดาพินิหาร อติเรกบุญฤทธิ์ ธัญลักษณะวิจิตโสภายสัพพาง มหาชโนตมางคประนัดบาทบงกฎชยุก ประสิทธิศัพท์สุภผล อุดมบรมสุขุมาร ทิพยเทวตาวตารไพศาลเกียรติคุณ อดุลยพิเศษ สัพพะเทเวสรานุรักษ์ บุริมศักดิ์สมยาเทพทวาราวดี ศรีมหาบุรุษสุดสมบัติ เสนางคณิกรัตอัศวโกศล ประพลทปรีชามัทวสมาจารย์ บริบูรณ์คุณสาร สยามาทินนคร วรุตเมฆราชดิลก มหาปริวารนายกอนันต์ มหันตวรฤทธิเบศร สัพพวิเศษสิรินธร บรมชนกาดิศรสมมติ ประสิทธิวรยศ มโหดมบรมราชสมบัติ นพปฎลเสวตชัตราดิฉัตร สิริรัตโนปลักษณะ มหาบรมราชาภิเษก อภิสิทธิ์ สัพพทศทิศวิชิต สกลมหาสวามิน มเหโสรม มหินทรามหารามาธิราช วโรดม บรมนาชาติอาชาวไสย พุทธาธิไตรรัตนสรณรักษ์ อดุลยศักดิ์อัคคณเรศ รามาธิบดี เมตตากรุณาสีตละหรือไทย อโนปมัยบุญการ สกลไพศาลมหารัศดาธิเบน ปรเมนทรธรรมิกะมหาราชาธิราช บรมนาถบพิตร พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากท่านชื่นชอบคลิปดีๆ และมีสาระเช่นนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Infinity File ไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า พรุ่งนี้ในพระนามเต็มของรัชกาลที่ แปด ครับ สวัสดีครับ